สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ <laughs> มาสายหน่อยนะคะ วันนี้มีภารกิจหลายเรื่องนะคะ แต่ก็มานะคะ พี่น้องรอนะ แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะทำนายดวงรายวันนะคะ ให้กับพี่ๆน้องๆที่เกิดตั้ง7วันนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 22 เมษายน 2562 นะคะ ประจำวันจันทร์นั่นเองค่ะ วันจันทร์สีเหลืองนี่ค่ะ ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ พี่น้องเนาะ <laughs> เป็นไงบ้างคะที่ผ่านมานะ คงจะได้พักผ่อนนะคะ พรุ่งนี้ ก็ทำงานเหมือนเดิม และคิดว่าคงจะผ่านเหมือนเดิมในทุกๆเรื่องนั่นเองค่ะ พี่น้องค่ะ เพื่อไม่เสียเวลานะคะ วันนี้สายแล้วก็ขออนุญาตสับไพ่และก็ จับไพ่แทนผู้ที่เกิดวันแรกเลยนะคะ คือผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะ เป็นยังไงมั่งวันอาทิตย์ ในวันจันทร์ พรุ่งนี้เป็นยังไงมั่งนะคะ มาดูกันค่ะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนค่ะ เป็นยังไงมั่งนะคะ ไพ่ตัวตนอันแรกของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ รู้สึกว่าถ้าไพ่6ดาบเนี่ยที่ผ่านมา ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์น่ากลัวว่าจะออกนอกพื้นที่หน่อยนึงอะค่ะ ถ้าเป็น6ดาบอย่างนี้มันไม่ได้แย่นะคะ พี่น้องเนาะถ้าเกิดว่าทำนายไปก็คือหมายถึงว่าเหมือนกับ พี่น้องผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย จะออกไป ทำบุญ หรือไปแก้ปัญหา อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในลักษณะแบบนี้ เหมือนกับว่าติดพันธสัญญาไว้กับใคร และเราก็ไปทำตามสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไพ่6ดาบอย่างนี้เนี่ย มันหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าสมมุติมีปัญหาอุปสรรคอะไรคลี่คลายหมดนะคะ พี่น้องนะ เนี่ย คลี่คลายหมดนะคะ เริ่มคลี่คลายหรือคลี่คลายมาก่อนหน้านี้แล้ว และก็มันจะเริ่มตั้งดี ในวันที่ 22 นี้ไงคะพี่น้องจะได้รับคำตอบในหลายๆเรื่อง ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ และก็ในวันที่ 22 เป็นยังไงนะคะ วันที่ 22 นะคะ เสร็จ ภารกิจนะคะ เดินทางออกทำงานนะคะ และก็ลุยงานต่อ อย่างนี้นะคะ และสิ่งที่มุ่งหวังเอาไว้ก็จะได้รับคำตอบ อัศวินถือไม้เท้าเกี่ยวกับเรื่องของงานหรือสิ่งที่เรามุ่งหวังคาดการเอาไว้ มันน่าจะได้นะคะ ได้ผลนะคะ พี่น้องผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนาะ ไม่มีอะไรค่ะแบบนี้เนาะ และก็ในวัน ที่ 22 สรุปนะคะก็จะมี เด็กถือเหรียญเนี่ยเขาบอกว่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะโดยผู้ที่ส่งข่าวก็คือเด็ก เด็กก็คือหมายถึงว่าเด็กที่อายุ น้อยกว่าเรานะคะน้อยกว่าเรานั่นเองก็จะให้โชคให้ลาภเรา นะคะหรือได้โชคได้ลาภจากเด็กอายุยังน้อยเป็นลูกหลานเราอะไรประมาณนี้นะคะ สำเร็จกิจนะคะในเรื่องเงินนะและก็มีโชคมีลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามือด้วยนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์โอเค ต่อไปมาดูผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงมั่งคะ ที่ผ่านมา ผู้ที่เกิดวันจันทร์น่ะ แก้ปัญหาเสียเงินนะคะหน่อยๆนะคะได้เงินมาแล้วก็ใช้ไปนะคะแบบนี้นะไม่เป็นไรนะคะ ก็จะได้มาอีกนะคะถ้าเป็น อัศวินถือเหรียญเนี่ยเขาบอกว่า เราเหมือนกับทุกขลาภยังไงไม่รู้อะค่ะพอมีเงินเข้ามาปั๊บมีเหตุที่ต้องใช้จ่ายเช่น ใช้จ่ายกับคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ไม่สบายอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าซ่อมรถซ่อมรา หรือแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเสียหาย นี้เลยค่ะไม่เป็นไร แล้วก็ในวันที่ 22 ในวันที่ 22 ก็คือ ยังคงที่จะต้องดูแล ลูกน้องบริวาร นะคะคนในครอบครัวลูกหลาน ทั้งหมดอยู่เหมือนเดิมค่ะ ด้วยภารกิจและก็หน้าที่ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ที่จะต้องดูแลป้าหมอว่าค่อนข้างที่จะโอเคและก็ตรงนะคะโดยเฉพาะกับป้าหมอ <laughs> นะเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> เราจะต้องมีหน้าที่ดูแลคนเหล่านี้นั่นเองค่ะพี่น้องเนาะไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะคะสิ่งที่วาดหวังเอาไว้หรือโครงการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เพียงแต่คิดยังไม่ได้ทำเขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์สามารถที่จะทำได้นะคะ และก็มันก็ไม่ได้เป็นมโน นะหรือฝันกลางวันอย่างเงี้ยหรือฝันลมๆแล้งๆแต่ว่าฝันแล้วถ้าเราลงมือทำเขาบอกว่ามันจะสำเร็จแบบนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งอะค่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่ก่อนหน้านี้ เราตั้งเป้าหมายเอาไว้อะ และบังเอิญว่ามันได้อะในวันที่ 22อะ แต่ มันได้ไม่ตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะพี่น้องนะต้องทำใจไว้ก่อนนะถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราจะไม่ได้อะไรดังที่เราหวังทุกอย่างแต่ขอให้ได้มาขอให้คิดบวกแบบนี้นะคะพี่น้องผู้ที่เกิดวันจันทร์ นะโอเคน่าจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ มาดูผู้ที่เกิดวันอังคารบ้าง ผู้ที่เกิดวันอังคารคะ ที่ผ่านมาออกเดินทางนะคะอาจจะไปพักผ่อนด้วยไปภารกิจด้วยนะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคารขอให้ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดจากการเดินทางนะคะแต่อันนี้คือก่อนหน้านี้ นะแต่ก็ยังคงต้องระมัดระวัง อยู่นะคะในวันที่ 22 นะคะ ซึ่งเป็นวันทำงานปกติของเรานั่นเองค่ะแต่พี่น้องบางท่านนะคะถ้าเกิดขึ้นไพ่เดอะฟูนั้นเนี่ยก็คือหมายถึงว่ายังคงอยู่ใน ออกนอกพื้นที่อยู่คงยังไม่ได้กลับไปที่เดิมหรือที่ที่ทำงานหรือที่ที่เราอยู่นั่นเองนะคะยังคงติดภารกิจอยู่อย่างนี้นะคะให้ระวังเรื่องเดียวคือเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ ห้ามฟุ่มเฟือยนะคะอย่างนี้นะ และก็ในวันที่ 22 ในวันที่ 22 สำเร็จกิจ สำเร็จจากการเดินทางนะคะโชคดีจากการเดินทางนะคะไปหาคนรักไปหางาน ไปติดต่องานไปติดต่อลูกค้า นะคะ ก็จะได้รับคำตอบและก็ได้ผลดีกลับมานะคะให้ได้ชื่นชมนั่นเองค่ะผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ แล้วก็สรุปก็คือ ให้เราระมัดระวังในเรื่องของ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆให้ระวังในเรื่องของสุขภาพในตัวนี้นะคะ โรคเก่าจะกำเริบอย่างนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะผู้ที่เกิดวันอังคาร ให้ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่โอเคกับเราอะในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้น ป้าหมอก็เลยอยากจะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่น่ะให้เราสงบปากสงบคำนะคะถ้าเกิดว่าเรามีปัญหากับผู้มีอำนาจ นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ ป้าหมอ ก็อยากจะ ขอเตือนนะคะให้เราเป็นผู้น้อย นะคะให้ นิ่งๆนะคะยอมไปก่อนนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะหรือผู้มีอำนาจเนี่ยสั่งการสามารถที่จะฟันเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้อง ผู้ที่เกิดวันอังคารนะใจเย็นๆร่มๆนะคะแล้วมันจะดีเองค่ะ ต่อไปมาดูผู้ที่เกิดวันพุธค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธนะคะที่ผ่านมานะคะ มีปัญหาอุปสรรคในภาระงานนะคะแต่ก็สามารถที่จะเคลียร์ได้ ด้วยความที่เราอดทนอดกลั้นแล้วก็ขยัน นะคะเหนื่อยออกรบอย่างนี้นะคะเดินทางด้วยเหนื่อยด้วยแก้ปัญหาด้วย แต่ว่าผู้ที่เกิดวันพุธนะป้าหมอว่าเอาอยู่นะคะด้วยความที่เรามองโลกในแง่ดี นะคะไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายนั่นเองนะคะแล้วก็คิดบวกเราก็จะสำเร็จนะคะส่วนในวันที่ 22 นั้นเนี่ย วันที่ 22 ยังคงที่จะต้องมีภารกิจหรือภาระงานที่หนักหน่วงอยู่เหมือนเดิมนะคะ เห็นไหม เหนื่อยหน่อยแต่เราก็ต้องสู้ไปพร้อมกับปัญหาเราก็สามารถที่จะแก้ได้นะคะ เป็นแบบนี้ด้วยความที่เราขยันอดทนนั่นเองค่ะ นะ และก็สุดท้ายผู้ที่เกิดวันพุธมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเมตตานะคะ คนในครอบครัว ผู้สูงอายุ นะคะ จะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่หรือ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นหัวน้องหัวหน้าอย่างเงี้ย ก็ให้การเมตตาเราช่วยเหลือเราให้ความรัก นะ เป็นอย่างดีเลยค่ะ ไม่มีอะไรนะ และก็มาดูผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ที่ผ่านมารู้สึกว่าออกเดินทางด่วนๆนะคะ แล้วก็ออกเดินทางโดยไม่ได้วางแผนเอาไว้เร่งรีบ แล้วก็ในตัวนี้ก็คือมันหมายความว่าอารมณ์ไม่อยู่กับร่องกับรอย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะ และ ให้จบแค่วันที่ 21 นะคะ อย่าผ่านมาจนถึงวันที่ 22 นะคะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะ นะ ให้เราใจเย็นและก็มีสตินะ แล้วก็ในวันที่ 22 ในวันที่ 22 เขาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ได้มาอย่างที่เราตั้งใจด่วนๆน่ะ ก็ต้องรอไปอีกนิดนึงนะคะ อะไรในที่นี้ก็คือทุกเรื่องนะคะ ทุกเรื่องที่เราคาดหวังเอาไว้และว่ามันจะได้ สมมุติว่าบอกว่ามันจะได้คำตอบในทุกเรื่องเนี่ยในวันที่ 22 อ่ะ บางเรื่องก็อาจจะยังไม่ได้คำตอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่ 22 อ่ะ ผู้ที่เกิดวัน พฤหัสบดีต้องรอไปอีกนิดนึงนะคะ แล้ว มันก็จะได้คำตอบ แล้วก็เรียกว่าโอกาสเนี่ยมันก็จะเข้ามาหาเรา เร็วๆนี้นะจ๊ะ แล้วก็สรุปก็คือถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ค้างคาอยู่นะคะ ในทุกเรื่องเลยอะ สำเร็จนะคะ แก้ไขได้เห็นไหมคะ ดาบก็คือปัญหาอุปสรรค ดาบสวมมงกุฎเห็นไหม ปลายดาบสวมมงกุฎก็แสดงว่าเราชนะ เราสำเร็จ นะคะ และก็บางท่านถ้าสมมุติสมัครงานเอาไว้อะแล้วก็รอให้เขาเรียกนะเขาจะเรียกมานะคะ เรียกมา แล้วก็เราคงที่จะได้ทำงานตามที่เราต้องการหรือตามที่เราสมัครเอาไว้นั่นเองค่ะ โอเค ต่อไปมาดูผู้ที่เกิดวันศุกร์บ้างค่ะ วันศุกร์ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะที่ผ่านมาเห็นไหมคะมีการปรับเปลี่ยนแปลงปรับสมดุลให้กับตัวเองในทุกๆเรื่อง ซึ่งป้าหมอคิดว่ามันเป็นเรื่องดีค่ะผู้ที่เกิดวันศุกร์ ปรับในหลายๆเรื่องนะคะให้มันดีขึ้น นะคะแต่ก็คงยังอยู่ในลักษณะ งานเดิมๆนะคะแต่ว่าปรับให้มันดีขึ้น หรือว่าเรื่องเดิมๆแต่ว่าได้รับการแก้ไขให้มันดีขึ้นให้มันเกิดการสมดุลขึ้นรวมถึงเรื่องของเงินด้วยนะคะอย่างนี้นะ และก็ในวันที่ 22 ในวันที่ 22 ก็คือยังคงที่จะต้องเคลียร์งานนะคะเคลียร์งานหนักด้วยแต่ว่าเอาอยู่เห็นไหมคะ10ไม้เท้า หน้าดันไปข้างหน้าสู้หลังชนฝานะคะไม่ท้อถอย ไม่ท้อนะอย่างนี้คือผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะโอเค แล้วก็ไพ่สรุป ไพ่สรุปก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ มอบภาระงานให้เราแต่ว่าให้อำนาจเราด้วยนะคะ ให้หน้าที่แล้วก็ให้อำนาจแล้วก็ให้สิทธิ์นี่อย่างนี้ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะอย่างนี้เลย ไม่มีอะไรนะคะสุดท้ายคือผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ที่ผ่านมา The World ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์ก็คือหมายถึงว่าคล่องในทุกๆเรื่องไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะสมบูรณ์นะบริวารพรั่งพร้อมนะคะโชคดีมีเงินเข้ามือแล้วก็โชคดีในหลายๆเรื่องเลยค่ะนี่คือที่ผ่านมา และก็ในวันที่ 22 ในวันที่ 22 มีความรู้สึกว่า มีหลายๆเรื่องอะที่เราหาเรื่องใส่ตัวแบบนี้ <laughs> นะผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะ มีหรือเปล่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อมันดีอยู่แล้วนะมันสมบูรณ์อยู่แล้วอะในทุกๆเรื่องอะเดินหน้าได้เป็นอย่างดีนะ คลี่คลายแล้วนะอย่ารัดตัวเองอีกอย่างนี้นะ มันมีอะไรก็แล้วแต่ในวันที่ 22 ถ้าเราพิจารณาแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา และพิจารณาแล้วว่า ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาจากการกระทำของคนอื่นเราจะเดือดร้อน ให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ทบทวน พิจารณานะคะอย่างนี้เราถึงจะได้ไม่มืดแปดด้านแบบนี้นะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะ แล้วก็สุดท้าย เห็นไหมคะสุดท้ายเห็นไหม สุดท้ายก็บอกว่า4ถ้วย เมื่อใครยื่นอะไรมาให้เราก็แล้วแต่มืดแปดด้านอยู่นะหาเรื่องใส่ตัวนะ ถ้าเขายื่นอะไรมาให้เนี่ยกดอกไว้อย่างเงี้ยดีแล้ว พิจารณาก่อนช่วยไหมค้ำให้ไหมกู้ให้หรือเปล่า นะนี่กรณีเกี่ยวกับเรื่องของเงิน แต่ถ้าสมมุติว่า <laughs> ผู้ที่เกิดวันเสาร์อ่ะก่อนหน้านี้น้อยๆกับคนรักอ่ะ เขามาง้ออ่ะก็อย่ากอดอกอยู่นะคะให้อภัยเขาหน่อยนึงเริ่มต้นกันใหม่ถ้าเป็นแบบนี้ได้เป็นแบบนี้ได้ค่ะ นะไม่เสียหลายอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่า น่าจะเอาอยู่นะคะในวันที่22นะผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะ จบนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ ผู้ที่เกิดตั้ง7วันของป้าหมอนะคะใช้ชีวิต อย่างระมัดระวังและไม่ประมาทในทุกๆวันนะคะ เราก็จะได้เดินหน้าต่อไปได้ในแต่ละวันอย่างไม่มีปัญหาอุปสรรค นะคะ และก็ขอกำลังใจนะคะจากผู้ที่เข้ามาชมนะคะพี่ๆน้องๆทุกคนขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้กับป้าหมอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าหมอนะคะ ค่ะขอให้ทุกคน เจริญรุ่งเรืองโชคดีเฮงๆในวันที่22นะคะสวัสดีค่ะ